สวัสดีครับอยู่ช่องทามลายchannel นะครับผม วันนี้ผมมาเล่นคอมโบหมิงแวนนะครับผม ที่ผม เล่นหมิงนะครับผม แล้วก็ต้องกดดันครับเพราะเป็นแวนต้องเก่งตั้งแต่ต้นเกมครับผม ถ้าแวนไม่เก่งต้นเกมก็ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ เราก็ พยายามดันเลนนะครับ รอเพื่อนมาเติม จังหวะนี้ผมจะ พาเพื่อนผมถอยต่อครับผมต่อ แล้วไงต่อตายแล้วครับไม่ตายครับผมเราจะตายแทนเราต้องถอยนะฮะ อันติยังไม่มีฟื้นฟูเลือดนะครับผม อันฮายาเตะฝั่งตรงข้ามนะครับผม หมิงมาแล้วฮะ ไปต่อแล้วผมได้1คิวนะครับ ได้คิวจากฮายาเตะ นะครับผม มาต่อนะครับ เรา ซอย ซอยซอย ซอยครับผม ซอย
Dragon and Slayer have appeared.
ซอยนะฮะ ไปต่อนะครับผมโอ้เกือบแตกเกือบแตกเพื่อนผมน่าจะกลับนะไม่กลับก็แตกอ่ะเพราะผมไม่มีอันติ เพื่อนผม เรียบร้อยครับตายคู่หรือเปล่าตายคู่นะครับผม ผมจะตายไหมครับไม่ตายครับมันหนาครับผมไป น่าขับไปรีครับผมเอาไม่มั่นใจว่าเลือดเราเหลือ นิดน้อยครับผม แล้วเราก็รอแวนออกมานะฮะหรือว่าเราจะออกไปต่อนะครับผม แวนออกมาแล้วครับผม แวนออกมาแล้ว เราก็พยายามเล่นกับคอมโบกับแวนเยอะๆนะฮะ มันค่อยจะ พาทีมชนะได้เพราะแวนกับมิงอะ damage เวอร์จัดอะ ผมพูดเลย ขออนุญาตเร่งนะครับผมนี่ฟาร์มมังกรไปครับต้นเกมเราต้องฟาร์มมังกรนะครับ ต้นเกมนะถ้าเราได้มังกรนะเราจะได้เปรียบมากนะครับผม เราจะได้เปรียบมากจริงๆครับ เพราะแวนต้นเกมแบบซอยป้อมแตกกันแล้วครับ เพราะเพื่อนอัน ได้ด้วยครับเลยได้คิวครับ ฮายาเตะนะครับ แล้วก็ได้ป้อมครับผม เราได้ป้อมครับผม แล้วก็ต่อครับผมไม่ยอมครับเราน่าจะแตกนะครับไม่แตกครับผมแวนเอาสุดครับฟิกไม่เอาเลยนะครับผม ฉากนี้เราต้องซอยนะครับ เรียบร้อยครับอันติ มีนุเมียเปิดแมปได้1คิวนะฮะ เราก็ไปต่อนะครับผม หนึ่ง ถึงสติ ล็อกขาเพื่อนเอาแล้วครับผมเราได้ป้อม บนนะครับ ได้ป้อมบนนะฮะ อันวิเลียนาเปิดมาครับ วิเลียนาเก่าแล้วครับน่า เนี่ยแตกครับไม่แตกครับผม เราต่อครับได้ ยูเดอร์มา1ตัวนะครับผม เราต้องฟาร์มก่อนนะ
A red team tower has
เพราะเลน carry เรามันไม่แพ้เลนเพราะป่าเรานะไม่ลงมาเล่นเยอะเพราะ ถ้าดีครับด้วย carry สู้เลนได้กับ offlane อ่ะมันจะดีอย่างหนึ่งเว้ย ป่ามันจะไม่เดินรับ wave สองที่เข้าใจไหม ถ้ารับ wave สองที่ ป่าฝั่งเราต้องหาวิธีรวยของกับป่าตรงข้ามนะครับอันนี้เราน่าจะแตกนะครับ แตกครับผมหมิงสู้ต่อครับหมิงเขาไม่รอดครับติด ตัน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 นะครับผม รอบนี้ผมน่าจะเปลี่ยนของ รวมเป็นของล้างนะฮะ อัน วิเลียนาถึกอันติของดีมีนูเมียตายนะครับผมตายแบบงงๆนะครับ สัตว์นี้ยังไงต่อครับผม มาแล้วครับ ทำลายเดินไปหาแวนอย่างเร็วครับเพื่อจะทำคอมโบต่อ กด skill ใส่แล้วครับ L ซ้ายครับ L ซ้าย เรียบร้อยแล้ว แวนจะตัดสินใจเอากลางออกนะครับ ไปยังไงครับไปยังไงได้ครับผม เราน่าจะแพ้ไปครับ แพ้ไฟครับผมหมิงตายแล้วแวนฟิกออกครับแวนเสร็จ ฟิกเกอร์ครับผม แล้วเราก็ไปดูการเดินเกมของแวนต่อนะครับผม แวนวับกลับบ้านนะฮะ รอหมิงเกิดครับมาดูแวนกันต่อนะฮะ หมิงเกิดแล้วครับผม หมิงเดินออกมาครับ มาทำคอมโบกับแวนต่อนะครับ อันตรายสุดครับ ในโปรลีกหมิงแวนนะฮะ ยังไงครับยังไง ตอนนี้พวกผมน่าจะเปิด dark ครับ เพราะ dark มันสำคัญนะครับผม เราต่อนะฮะ เราแวนฟาร์มเพื่อเอารวยนะฮะ การจนอ่ะ สิ่งน่ากลัวครับในเกม ROV ครับผม เราต้องรวยกว่าฝั่งข้ามเสมอ นะครับ ไปไงครับ เอาต่อครับผมเปิดคิวไปแล้ว เรียบร้อยครับ ไฟนี้แพ้ไฟอีกเช่นเคยครับผม เอน่าไงครับ ฝั่งเราก็เล่นป่าเป็นมอทอสป่าครับ โตไปหน้าเล่นก็เล่นนะครับผม ผมกับเพื่อนพยายามแก้เกมนะฮะ วอตตี้อีสปอร์ตแล้วตอนนี้ ลูกเกมน่า ไม่แย่ครับผมไม่แย่ไม่แย่ลูกเกม รอเพื่อนออกมาครับผม ออกมาแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
เราเสีย เราเอาทันไม่เอา dark ครับผม เรียบร้อยครับ แตกไหมครับ ไม่แตกครับ รอดได้ไงครับ
ออกมาแล้ว
น่าจะถอยครับ เอาป้อมครับ แต่เปลี่ยนใจเอาป้อมนะครับ ป้อมกลางครับผม เพราะเกมนี้เราดีเพราะเราได้ป้อม เราได้ดันเลนนะครับผม
Blue team tower has
นั่นเลนเป็นสิ่งที่สำคัญครับว่าเกมมันชนะที่ป้อมครับผม ไฟกันต่อครับ เกมนี้ทำอะไรง่ายกว่าครับชนะไฟครับผม ชนะไฟครับ
Double kill.
หนีครับผม จากคล้ายๆอยากชนะไฟครับ แพ้ไฟครับผม เรียบร้อยกิลเดอร์สตันใส่ทำไงในต่อครับ เดินหนีดิครับผม ไม่รอช้า ขับไปเรื่อยๆนะฮะ
Tower has been destroyed.
ผมไม่ว่าครับ เดินไปเลยครับกลัวมันดักครับผม ตอนนี้ต้องรอแวนเหมือนเดิมครับผม แวนเกิดแล้วครับ ไปตามแวนเลยฮะ เล่นหมิงครับ ต้องเดินคู่กับป่า mage carry ว่า late game เราต้องเดินคู่กับ carry ครับผม ต้นเกมเราต้องเดินคู่กับ mage นะครับ เพราะ carry เป็น damage สำคัญครับที่จะแปะทีมชนะได้ เพราะ carry มันตีป้อมแดงครับผม เราเปิดมังกรยังไงต่อครับกิลเดอร์ไก่จะล้านครับผมจะล้านไม่ได้ครับว่าเพื่อนมาออมังกรแล้วครับผม fight กันต่อครับ ชานี้อยู่หลังแล้วครับผม ฝั่งเราชนะ fight ไปได้สวยงามนะครับ เดินต่อนะครับผม ฝั่งข้ามยังไงครับ ก็ถอยครับผม4 คูณ 100ไปเลยครับ นี่แวนเราครับเอาสุดครับผมไม่เอากับ ดันต่อครับ ฮายาเตะหนีแทบตายครับไม่พ้นกันสี่หัวเลยครับผม เรียบร้อยครับฮายาเตะ
ของข้าไหม
ไฟกันต่อครับผม เกมนี้น่าจะจบไหมครับ น่าจะ จบแล้วครับผมเริ่มดันแล้วครับจะเราน่าจะแพ้ไฟครับไฟนี้ แพ้ไฟจริงครับผม เรารีบร้อนนะครับผมเราต้องรอเพื่อนให้ครบ5 คนก่อนครับค่อยเยนั้นได้ จากนี้ทำได้น่าจะเล่นต่อกับ อินุเมียนะฮะ เอาไงต่อครับผม เล่นต่อไหม เบนใจไม่เล่นต่อนะฮะ เพราะ damage ไม่คุ้มครับผม อินุเมียโซเทพซะด้วยครับไม่ยอมกลับบ้าน นะครับผม เอาไงต่อครับเพื่อนฝั่งข้ามมาแล้วฮายาเตะ ดักอีกแล้วครับผม ผมน่าจะ กลับ ไปเคลียร์นะฮะเพราะ ยังไงก็ ไม่ได้ครับเพราะถึก เพราะ แวน มาเดินมาหาแวนนะฮะ มาคอมโบกับแวนต่อครับน่าจะดักแอลซ้ายนะครับผม ไม่ดักครับผม ตอนนี้ คิด ได้ครับผมก็ไปต่อครับผม เกมนี้น่าจะได้ป้อมกลางนะฮะ เกมกันนั้นเดือดนะครับผม ในป้อมกลางจริงครับช็อตนี้
A blue team tower has been destroyed.
ตามต่อครับผม น่าจะเอาเปิด dark ครับ มาเปิด dark ครับ เปิด dark แล้วก็มาดัก L ซ้ายครับ ดัก L ซ้าย L ขวา รอมันเดินมาครับผม
Has been defeated.
เรียบร้อย ดัก L ซ้าย L ขวาเรียบร้อยนะครับผม
ศัตรูเรียก Dark Slayer
แล้วก็อยู่ L ครับผม ยังไงครับ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าขึ้นลึกแล้วครับผม เดินต่อนะครับ เรียบร้อยแพ้ไฟนะครับผม
Triple kill.
นี่เมียน่าจะกลับครับ ตอนนี้ทำอะไรต่อครับ สู้ไฟสู้กันครับผม น่าจะไม่รอดนะครับ เรียบร้อยไม่รอดครับผม เดี๋ยวอีเมียครับวาร์ปกลับบ้านอย่าง หล่อเท่นะครับผม เรียบร้อยครับไปวาร์ปกลับบ้านครับ น่าจะได้คิวนะครับผม
Destroyed. A red team tower
กองกลางแล้วนะครับ อันสานิด ไปดันเลนนะครับผมเลนกลางนะฮะ หญิงกับแวนเกิดแล้วนะครับผม เดินออกมาแล้วกับแวนนะฮะแวนต้องรอเรานะครับ
Prepare for the final battle.
ตามต่อครับแวนหาเงินต่อครับผม ช็อตนี้ เอาไงครับเดินมาแบบนี้ก็แหลมอีกครับ เรียบร้อยครับผมหญิงกด skill แวนโคตรแรงนะครับผม แพ้ fight เช่นเคยครับ ยังไงต่อครับอย่าหนีไม่หนีครับ สุดท้ายก็เติมเลือดครับ offlane ของเรา หนึ่งเมียเกิดแล้วครับผม เอาไงครับจะโดดใส่ไหมไม่โดดใส่ครับผม มาครับผม ไงครับจะจบบ้านไหมครับ เร่งหน่อยครับผม เรียบร้อยไฟนี้แตก มนูหมิงกับแวนต่อนะฮะ นี่ครับมาดัก L ครับผมมาดัก L มาดัก L ซ้ายครับ รอให้ยาเตะแหลมนะครับผม รอให้ ฝั่งข้ามแหลมนะครับ เรียบร้อยครับไฮยาเตะมาแบบนี้ไม่รอดครับผม เรียบร้อย ซานิตายก่อนเพื่อนนะครับ ใบนี้ ยังไงต่อไปนี้ ไอ้มึงอย่าเปิดตาไปแล้วครับผม ซอยต่อครับซอยมันเมืองออกครับผม แวนการ์ดออกครับ เพื่อจะขึ้นบ้านนะครับผม ดัก L ซ้ายเอ๊ะดัก L ขวาต่อนะฮะ มาไหมครับผม มาเรียบร้อยครับคิวเดอร์ก็ไม่รอดครับผม ตายพริบตานะฮะ
A red team tower has been destroyed.
แล้วขึ้นบ้านนะครับ ขึ้นบ้านแล้ว พยายามดันขึ้นบ้านนะครับผมฝั่งหน้าต้องกลับครับ ฝั่งข้ามครับ ถ้าไม่กันก็ จบเลยครับ ถ้าจะจบนะครับผม เพราะกันไม่ไหวครับ ติดสตันนะครับผม skill แตกครับผม สองครับได้สองครับหมิงกด skill ครับผม เรียบร้อย หมิง เรียบร้อยครับผมหมิงตายแล้วครับ ต้องรออีก เช่นเคยครับ เล็งอีกเช่นเคยครับ เล็งอีกครับผม
Legendary! Double kill!
มานะฮะ เกมนี้น่าจะจบบ้านได้นะฮะ ต่อนะครับ มาครับทำลาย ยังไงต่อครับ เกมนี้น่าสามารถชนะไปครับโคตรแรงครับแวน มีสโมกับหมีครับผม ไงครับเรียบร้อยครับได้สองครับเรียบร้อย หมีแล้วกดเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับ นี่ เอาไงต่อครับ
Nice assist.
เรียบร้อย แวนกด skill ให้แวนตีต่อครับเรียบร้อย เรียบร้อยหมิงได้ kill ด้วยนะฮะ ขึ้นบ้านได้เลยครับผมพระฝั่งตรงข้ามมันหิวป้อมกันไปครับ ไปต่อครับเดี๋ยวคลิปออกรีบจบบ้านนะฮะแวนช็อตนี้ แวนช็อตนี้ไงต่อ ซอยต่อครับ เก็บ ไม่รอคลิปครับ ซับ ป่าเข้าไปได้ป้อมให้เลยครับผมนี่ครับ ไม่ทันครับผม ของคำตะกันไม่ทันครับ แวนเอาป้อมอย่างเดียวครับ นี่ครับ คอมโบหมิงแวนโกงยังไงครับดูคลิปนี้ได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องทามลายchannel นะครับขอบคุณครับ